เจ้าสิถามมันก็ถามโลด
สวัสดีครับคุณยายครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีล่ะ
อืมนี่บอกผู้บอกเลขถึกดูดู
จ้า
ถึกจังหวัดล่ะครับผม
ถือว่าหางวดเหรอ
ห้างวด
หางวด
งวดต่อไปนี่คืองวดที่หก
งวดที่หก งวดที่หกงวด
โอ้
โอ
หมู่เราไปอ้ยู่ไสมาน้อบัดคือบ่รู้จักน้อบัด หึ
เพิ่นบอกมาตั้งแต่งวดใดหางวดขึ้นหลัง
งวด งวดแรกๆนี่งวดอันบอกอันหาศูนย์
ห้าศูนย์
หาศูนย์
เพิ่นเขียนบอกบอกฮือเพิ่น
ตั้งแต่ห้าศูนย์
ถามแกด้วยอีหลาเรื่องว่าจังได
จังไหน นะ นี่แหละ
ผีน้อยบอก
ฮะ
ผีน้อยบอก
พี่น้อยบอก
ผีน้อยบอก
ผีน้อย
อุ๊ย
มันบอกมาสิโลด
โอ้สร้างเป็นแต่ก็คนชิงลุกได้บาดนี่เนาะ
แม่น
งวดวันหนึ่งหันนี่วันที่หนึ่งหันว่ามันบอก ตัวตัวไหนหันมันออกหนึ่งแปดสามบ่
เดี๋ยวได้ออีหลาเด้อบาดนี้เด้อผีน้อยนี่มาจังไดอีหล่าผีผีน้อยมาจังไดมาบอกมาเข้าฝันบอกหรือจังได
มันมาแต่ไสมา
มันมาจากนา
มันมาแต่หน้า
โอ้ย
มันนั่นใส่เสียผ้าบ่
อืม
อันนี้
เอ้า
ผีน้อยบ่ใส่เสื้อผ้ามาแต่หน้าผีเด็กน้อยบ่ลูกหล่ะ
แม่น
อืม
ไม่พอไม่แม่มาถามเนาะ
เว้าเว้าเว้ากันได้เว้ากันอยู่แม่นบ่กับผีผีน้อยน่ะ
เว้า
ได้เว้ากันอยู่แม่นบ่มันมาหายามใดบัดนี้ผีน้อยน่ะ
ยามแลง
ยามมื้อแลงงวดนี้มันมาไปลูก
มาแล้ว
มาแล้ว มันก็มาบอกเลขคือเก่าบ่
แม่น
โอ
โอ
ผีผีผู้หญิงห้รือผีผู้ชายลูก
้
ผู้หญิงกับผู้ชาย
ผู้หญิงกับ
โอ้
โอ้มา
ผู้ชาย
ผู้หญิงกับผู้ชาย
สองบ่มาสองผีบ่มาสองคน
เป็นจั่งซั้นมันบอกยายกับยายกับว่าว่าซั่นล่ะ
โอ้
ฮอดมื้อมันบอกมาโลดเงินเอิ้นเลขตัวนี้ก็ได้
สิแม่น บ่
โอ้บัดนี้มาแล้วว่าจั่งใดลูกหล้า
งวดบางหันก็บอกว่า มันบอกว่าในมื้อวานมื้อก่อนเออบอกเมื่อวานนี่นะ
เมื่อวานวันศีลเนาะ
โอ้โหก็บอกเมื่อวานนี่บ่อีหล่ะมาเมื่อวานถึงเมื่อก่อนผีน้อยมาบอกน่ะ
มื้อวาน
ไปยายก็สากมา
มาเมื่อวาน
วันศีลตัว
แล้วเมื่อคืนมานอนเออบ่เออเออเออแม่นล่ะ
วันโกนเนาะวันโกน
มื้อวานนี่เขาสาก
มามาสิมายามมื้อคืนมายามมื้อแลง
ยามมื้อคืน
โอ
อ๋อ
้ มาก็มาคุย
มันมากับไผล่ะพี่น่ะ
มากับผู้ใหญ่
มากับผู้ใหญ่พร้อม
บ่รู้จักชื่อมันว่าน่ะผู้ใหญ่แต่ว่ารู้รู้จักหน้าบ่รู้จักชื่อ
โอ้
มันว่าเดะ
เจ้าของหน้าบ่ห
บ่
จัก
ผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงผู้ชายลูกหล้า
ผู้ชาย
ใช
ผู้ชายเฒ่าแล้วไปลูก
่ อืม
บ่
บ่ตั๋วเด้อเด็กน้อยซ้ำนี่
เออ
บ่ตั๋วเห็นจั่งใดเว้าสู่จั่งซั้นเด้อแม่นบอกให้ตั๋วก็ตั๋วบ่เป็น
จั่งซี้ล่ะ มันบอกกับยาย
จักปีแล้วนี่ลูก
เอาอีหลี
ผู้ชาย เออ
ได้ได้เกินเจ็ดปีนี่ล่ะวันที่สิบแปดเต็มเจ็ดปี
อื
โอ
ม
หกปี้
แต่ก็เพิ่นว่างวดนี้เสียวจริงๆเลยเพิ่นว่า
บ่
วันที่สิบแปดสิมา
บ่
เพิ่นว่าวันเกิดของเพิ่นวันที่สิบแปดเลขออกก่อนแม่น
วัน โอ้
โอ้ยให้ได้
บ่
18 เอาเขียนไว้แน่18 สวยมากเลยนี่
เด้ออีหล่ะ วันเกิดวันที่สิบแปดเนาะวันเกิดน้องเนาะ
อ่า สิบแปดวันเกิด
เออวันเกิดวันที่18แล้วแล้วเพิ่นมาเพิ่นเว้าว่าจั่งใดบัดนี้ผีน้อยสองสองสองผีนี่
ผีน้อยเว้าอิหยังให้ฟังแหน่ล่ะ
มากับผู้ใหญ่มาเว้าว่าจั่งใดแหน่อีหล่ะ
เอื้อยน้องมาบอกเลขแล้วเด้อ
เย้ยน้องมาบอกเลขแล้วเด้อ
นั่นเด้มันมันดิเว้าไป
ผีน่ะว่าน่ะ
โอ
โลด
เอื้อยน้อง
เฮาก็
้
มาบอกเลขแล้วเด้อ
ฮู้มันเนาะมันฝันมันมาแบบนั้น
อืม
จักเลขหยังมันก็บ่ฮู้เนาะว่าจั่งใดค่อยมาบอกเลขกันติ
มันบอกอันมันมันบอกว่าตัวใดบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามก่อนแม่นฝันรึแม่นอีหลีเห็นเป็นโตโลดบ่ล่ะ
เห็นเห็นเห็นเฮาเห็นยางมาเลยบ่ให้อีหลานอนหลับฝันฝันพ่อบ่คือจังได
รึเป็นฝัน
ฝัน
ฝัน
นอนในความฝันตัวเนาะมานำกันตัว
โอ้
เกิดวันที่สิบแปด
แล้วแล้วเพิ่นบอกตัวใดบัดนี้ผีน้อยมาบอกตัวใดลูก
เก้าเจ็ด
97บอกตัวเดียวเท่านี้บ่
แม่น
อืม
ขอสามตัวก็บ่ได้บ่
อือ
อืม
บอก97
โอ้งามเด้อเก้าเจ็ด
ซุเที่ยมันเคยออกบนรึออกล่าง
ออกลาง
โอ้
อื
มันเป็นเลขลาง
ม
บางหันก็เป็นเลขลางแปด
ซุเที่ยวบ่บ่
บ่
สามทุกเที่ยว
ซุเที่ยวที่เลาให้บ่
ดาบสั่งได้เท่าละเจ็ดพันเจ็ดพันเราซื้อตัวเสียผู้อื่นเดินพอปานนี้เสียมันหน่อยๆได้เธอเสียวมัน ได้ทุนแต่น้ำมัน
อื
ทุกเที่ย
ม
โอ
แต่งวด้นี้ยังว่าแต่ว่าโจนี่งวดนี้สิมาเล่นนำเพิ่นสิย่องมาเอาคิวเด้อหลาย
อืม
บัดนี้งวดนี้เขาว่าจั่งใดเกาะล่ะ
อืม
เพิ่นบอกว่าจั่งใดเขาบอกว่าจั่งใดมาว่าน่ะ
เขาว่าจั่งใดแหน่ เขามา เอื้อยมาบอกเลขแล้วเขาบอกว่าจั่งใดแหน่ เว้ากันว่าจั่งใดแหน่
เอื้อยน้องมาบอกเลขแล้วเด้อติ
เออเว้าจั่งซี้ล่ะ
อืม
โอ้ในความฝันน่ะ
อืม
ใหญ่ใหญ่ปานใดผีน้อยสองสองผีน่ะ
ซ้ำซ้ำใส่หนูน่ะ
ทำเอิก
ฮะ
ซ้ำเอิก
ซอบเพียงเอิกเพียงเอิกอีหลานี่บ่
เอ้า
มามามาผีผู้หญิงกับผีผู้ชายผีน้อยน่ะแม่นบ่มากับผู้ใหญ่ผู้หนึ่ง
แม่น
โอ้มีผู้ใหญ่พามาผู้ผู้ใหญ่นี่แม่นผู้หญิงผู้ชายก่อนน้อง
ผู้ชายว่าซั้น
ใช่
ผู้ชาย
ยังบ่เฒ่า
บ่ทันเฒ่าพร้อมแม่นไผบาดนี้
โอ
จักบ่รู้จัก
้แม่นผู้ใดน้อ
เพิ่นว่าไอ้เล็กกับมันบ่เกิดทันแม่นบ่
อืม
เพิ่นว่าแม่ตู้พ่อตู้ก็เฒ่าแล้ว
เออ
มันบ่ได้ว่าผู้นี้คุ้นหน้าอยู่บ่รู้จักชื่อ
บ่ แม่นไทบ้านเรานี่บ่ล่ะผี
เคยเห็น แม่นไทบ้านเฮาบ่
เคยเห็นหน้าบ่ลูก
รึไทบ้านอื่น
เคย แต่บ่รู้ชื่อ
นั่นดิว่าตอนจั่งซี้อะ
เคยเห็นหน้าแต่ว่าบ่รู้ชื่อก็แปลว่าคนในบ้านเรานี่ล่ะเนาะผู้พามาบ่แม่นบ่
ยายถามก็ซังอืม มันว่าผู้พามานั่นแหละ
แต่ว่าเด็กน้อยเคยเห็นหน้าบ่บัดนี้ไอ้ผีน้อยๆนี่
เคย
เคยอยู่
เฮาบ่รู้จักมันเนาะเฮาบ่ฝันแกเนาะ
เอ้า
อืม
มีแต่มันฝันแต่มันได้มา
ลักษณะนี้นี่ ที่แกเคยเห็นนี่อาจสิเคยเห็นตั้งแต่ภพภูมิก่อนหรือจั่งใดก็บ่จักที่แกจำได้
จักแหล้ว
ว่าเราก็มาสันนิษฐานเบิ่งแล้วสิอาจสิบ่แม่นในบ้านเรานี่ก็แม่นได้
มันนำมาตลอดเนาะ
เออ ว่าอาจสิเคยเห็นในภพภูมิเคยเห็นในฝันอยู่ตลอดจั่งซี้นะ
หว่าง สองสามปีที่หลังบอกมาตลอด บอกเลขมาตลอดเพิ่นก็ถือมา
บ่
อืม
ตลอดอื้อ
อ๋อ
อืม
ลางคนก็ว่าโอ้ยไปเชื่อมันแม่นบ่
อืม
เด็กน้อย
เออก็ประสาเด็กน้อยก็สิว่าแล้วแต่มันสิเว้าไปหยัง แต่ว่าบัดนี้มันใหญ่ขึ้นมามันก็ยังเว้าความ
ถามดูบัดนี้
เออ
เก่า
ถามดู
เว้าคือ
อยู่นี่แล้วมัน
บัดนี้
เก่า
อุกอั่ง
ถามดูว่าบ่ซื้อก็บ่งึดมันว่า
อา
บ่งึดบ่บ่เชื่อก็ตามบ่งึด
เออ
บอกแล้วติว่านั่น
อืมมันว่า
อืม
เว้าจั่งซี้นัดทำบุญมันว่า
อืม
บ่
มึงดู
โอ้สร้างสรรหาคำมาเว้าเป็นแท้ล่ะ
สิสิถามมันดูสิบอกจักงวด
บ่
อีหลาจะบอกจักงวดลูก
ไกลว่ะ
ร้อยงวด
บู
จักงวดก็จักงวดก็
๊ย
ไกลว่ะ
บู๊คือให้หลายแท้
ร้อยงวด
สิให้ร้อยงวดพู้นให้ไปเรื่อยๆบ่อีหล่ะ
ตอนนี้หางวดแล้วเนาะ
อืมแม่นแล้วบัดนี้คักแล้วบัดนี้เนาะ
อือ
สิไปเรื่อยๆ
อืมรถเพิ่นไปได้บ่น้อเนาะ
จั่งใดคือสิรู้ว่าบอกร้อยงวดลูกหล้า
ได้
สิให้ถึกไปเรื่อยๆบ่ลูก
ผู้ใดบอกหนูว่าสิให้ร้อยงวดน่ะลูก
ผี น้อย
ผีน้อย
ผีน้อยบอกว่าสิให้ร้อยงวด
อ๋อว้า ยผีน้อย
อู้ผีน้อยนี่
คือคักแท้
อืม
เอ้ยขนคิง
บาดนี้
มันจริงลูกติ
อืมผมคิดว่าโอ้
เออ
มันซื่อๆมันบ่ย้าน
บ่แม่นนี่เด็กน้อยส่ำนี่สิไปรู้จักเว้าเรื่องผีสางปานนั้นบ่เนาะแม่นบ่
เออ เออ
บ่ได้
คันสิมาวิเคราะห์แล้ว
เอ้าบัดนี้เดี๋ยว
บ่ได้
เดี๋ยวให้ถามแหน่ โตคือรู้ว่าเพิ่นเป็นผี หือล่ะ
มันแบบใดคือรู้จักจั่งซี้
อีหล่าคือรู้ว่าเพิ่นเป็นผี
มันตายแล้ว
โอ
โอ้ มันตายแล้ว
้
เราบ่เคยเห็นเราบ่เคยรู้จักมัน
อืม
โอ๊ยแม่นอีหลีน่ะ
บ่
มันตายแล้วมันเลยเป็นผี
เออ อืม
เด็กน้อยเพิ่นนี่บ่ตัวเลยเนาะแม่
ผู้เราบ่รู้จักเนาะเราก็จั่งซี้
อืม
เออ
แหล้วฟังมันเว้าไปจั่งซี้แหล้วมันก็บอกมาจั่งซี้ตลอด
โอ้คันคันบัดนี้สมมุติว่าเลขออกแล้วจั่งสิจักมื้อบัดนี้ค่อยค่อยค่อยได้บอกเลขบอกเบอร์
รอคล้ายๆคือคนว่ามันที่สิ้นเดือนนี้บ่
หรือวันศีลวันพระไปจั่งซั้น
รอรอ
เอ้า ๆ
บ่
บ่
เดี๋ยว เดี๋ยว โดนปานใดล่ะ คันเลขออกแล้วเพิ่นจั่ง อัน อันผีน้อยค่อยมาหาโต รึมาซุมื้อบ่รึจั่งใด
อืมบ่มาว่าใกล้ๆเลขสิออก
ผีผีน้อยมาดูบ่ลูก
บ่ค่อยมา
บ่ใครมาบัดยามมีเลขค่อยมาบอกตัวนี้เนาะบัดยามสิมาบอกเลขค่อยมาบอกบ่ลูก
ก็สิแม่นตั่ว นี่มันก็สิออกกะว่าเดี๋ยวสิหามื้อผู้ก่อนมันบอกไกลโพด
อืม
ผู้ใดก็ว่าโอ๊ยบ่เชื่อมัน
บอกแต่หลายๆมื้อพู้นติ
อืมมันบอกอยู่
อืม
คันหาจ้อหลายก็ผู้หนึ่งก็ว่าซื้อบ่ทันเนาะ
อืม
อืม
แม่ก็ซื้อบ่ทันแม่นว่า
กำหนดบ่ได้เนาะแล้วแต่ผีน้อยสิมาบอกบ่ลูก
อืม มันก็ว่า คันคุ้มสิบ่บอกนะอีหลาได้เลขไปบ่รู้มึงบ่รู้มันสิเว้าว่าจั่งซี้โลด
ก็ยังบ่มาเนาะ
บัดเรานี่เราบ่หา
ผีน้อยก็ผีน้อยสองตัวพร้อม ผีน้อยก็ผู้หญิงกับผู้ชายบ่ล่ะ
ถามมันดูมีเสื้อผ้าใส่บ่ถามมันไปจั่งซั้นผีน่ะ
บู๊ยโตถามแหน่เด้อบัดนี้ว่าผีน้อยอยากนุ่งอยากได้เสื้อผ้าบ่เด้อบัดนี้เด้อ
มันสิว่าจั่งใด
ผีเนาะ
บ่บ่บ่นุ่งเสื้อผ้าที่บอกผีน้อย
ถามมันเป็นหยัง
ผีน้อยบ่นุ่งเสื้อผ้าที่มาสองสองผีน่ะบ่ผู้ใหญ่นุ่งบ่บัดนี้
มัน บ่แม่นบ่มีเสียภัยบ่
นุ่ง
ผู้ใหญ่เนาะ
โอ้ผู้ใหญ่นุ่งอยู่เด็กน้อยบ่นุ่ง
แสดงว่าน้อยอยู่เนาะ
อืมน้อยอยู่
เพียงเอิกมัน
น้อยตั่วคันว่าเพียงเอิก
อืม
ว่าเพียงเอิกผู้ใดถามมันก็ว่าแต่เพียงเอิกมัน
เออเพียงเพียงเอิกอีหลานี่ จักขวบแล้วก่อนนี่น่ะ
มันได้อั่นเจ็ดปีนี่ล่ะ
โอ้เจ็ดปีนี่วันเกิดวันที่สิบแปดนี่ก็คือเต็มเจ็ดแม่นบ่
มัน มันคือเต็มเจ็ดปีวันที่สิบแปดนี่
อืม
น้อย
แต่ร้อยว่าบัดนี้มึงเศร้าบอกเลยบ่ทำบุญไปเรื่อยๆมันว่า
โอ
สิปล่อยไปเรื่อยๆ
้
ก็ยังว่าร้อยงวดเนาะเพิ่นว่า
มันว่านี่
อืม
บ่แม่นถือมันน้อยๆเดะคนน่ะ
ข้อยได้คอนเทนต์แล้วบัดนี้เด็กสัมผัสผี จะบอกร้อยงวดว่าซั่นเนาะ
ถูกมาแล้วห้างวดบ่ลูก
อืม
ดาบสังแหล้วได้หมด
ชื่อชื่อชื่อน้องหยังก่อข้อยก็ลืมถาม
น้องนัด
น้องนัท
น้องนัท
อืม
อ้าวข้อยคือพ้อแต่นัทแต่
มื้อใดดิ
เออไปไปหาสัมผัสยานาคีทั้งพุ่นก็
เอา ยายนี่เอิ้นลูกกระแปบมาโลดแหม
เออ
บ่
สุเที่ยมันคือว่ามันคือในใจมาโอ๊ยมาเว้าบ่มันเพิ่นบ่เนาะคนนี้
อือ เขาว่าบ่เว้านำคนว่าซั้น
มันบ่ค่อยว่าคนที่นี่
บ่โอ้
อือ
คนแปลกหน้า
จังว่าอยากบอกบุญ FC ตัวซั่น
ก็สิ
เออ
ปกติสิบ่เว้านำคน
แม่นตั่ว บ่มันบ่ค่อยเว้านำผู้ใดเดะ
โอ
อืม
แต่ว่ายาย้เพ็ญว่าแกผีผีนั่นตั่ว
เออ
เออ
อืมเพิ่นอยากฟังนำ
ก็จั่งว่าโอ๊ย มันสิเว้านำ
ถามมันก็บ่บอก
บ่มัน
มึงบ่ล่ะ
แม่นบ่
บ่บอกคนน
ข้องว่าซั้น ซั้นเลาว่า
อืมคันมือสิบอก
เอามาพี่เด้อสิสอให้เลาว่า
คันมือสิบอกนี่ขี้แก้เลขเด้อตัวนั้นตัวนี้มันสิบอกปล่อยโลด
อืม
มื้อสิบอกน่ะ
มันสิบอกคนน่ะเลขได้เลขมาน่ะ
ขี่จักรยานไปบอกคนเลย
บอกขึ้นตามบ้านนี่
บอกบุญไปเรื่อยๆโอ้
นั่นวันทำบุญนั่น ก็แปลกก็ดีเนาะ
แปลกตั่ว
ผู้ยายนอนนำมันขึ้นมันเป็นได้ลูกหัวมันเป็นได้คนบุญนี่มันคือเป็นตาย้านแต่ว่ามันตาย้านมันบ่
อืม
เอ้าย้านหลานบ่บัดนี้
ย้าน มื้อวานนี่พาไปยายกระซากเอาเบิ่งดูคันแม่นหมู่เดียวกันเนาะหามดูบ่เห็นมีซั่น
อ๋อ
อืม
พาไปเบิ่งตวนบ้านน้องตวนบ้านป่าเห็นบ่หม้องผีอะไร
อืมอืมอืม
โอ้ยมีแต่ผีเลยมันว่า
บ่เนี่ย
อืม
ผีบ่ใส่เสื้อผ้าก็มีซั่น
นี่บ่เอ้า
อืม
พอดีซั่นพี่น้องดาบทัดเมืองตุทัดถามลูกเคยตูอันแหวงน่ะ
อืม
อืม
ผู้ใดเห็นคนนางนางไหมบ่เห็นหั่น
อ้าว
เห็นแบบใดบ่มีผ้าใส่หั่น
อืม
อืม
เพิ่นรู้เลยเพิ่นอยู่กับหันบ่
อืม
เออ
พอตูแหวงเราอยู่กับหันเลยว่าผีหน้าเพิ่น
อืม
บักดังมันบ่มีเสื้อผ้าเลยมันว่าใส่เกิบบ่มีเสื้อผ้า
อืม
อ๋อ
ผีผู้นั้น
บ่
เกือบใส่มาแต่ว่าเสื้อผ้าบ่มี
อืมแม่น
อืม
เพิ่นเงิดคือกันมันก็เห็นหั่น
อืม
เพิ่นเงิดอยู่หั่น
สัมผัสสัมผัสเด็ก
อยู่บางตน
เด็กน้อยบ่คือสัมผัสหมู่เราเดะเนาะอ่าก็แต่ละคนก็สัมผัสบ่คือกันคือว่าล่ะ แต่ว่าเพิ่นคือฉลาดเว้าเพิ่นคือรู้จักเว้าซั้นเดะเนาะ
เพิ่นก็เว้าเป็นสิล่ะเว้าก็เว้าเว้าคือผู้ใหญ่เฮาเว้านั่นไปนี่
อืม อืม
เฮาบ่ได้ถามหยังเว้ามาเลยถ้ามันสิบอกคนน่ะ
อืม
คันว่าบอกมึงจังมาเรียกก็ได้นัดเสย
งวดนี้มั่นใจหลายปานใดอีหล่าน้องนัทมั่นใจหลายปานใดงวดนี้
ร้อยเต็มร้อย
ร้อยเต็มร้อย
ร้อยเต็มร้อยเลย
ฮ้วย มันหยังน้อบาดนี้
อืม
ร้อยเต็มร้อยแล้วตอนนี้
ใจ
เอา
อืม
ร้อยเปอร์
ซะวันเกิดเลยบ่
ตัวตัว97นี่บ่ลูก
แม่
ผีบอกว่ามั่นใจเต็มร้อยหรือบ่ผีหรือน้องนัทมั่นใจ
ผีคือน้องนัดอ่อนใจนะ
งัด
โอ
นัดน้อง้นัด
ตัวนัทมั่นใจ อ่า ผู้ผีก็เป็นหน้าที่มาบอกมาบอกซื่อๆอืมร้อยเต็มร้อยว่าซั่นเอ้าบัดนี้ก็ถือว่าได้แนวทางแล้วตัวบัดนี้จักสิถามอิหยังแกก็บ่เว้าหลายเนาะแต่ว่าเว้าคำใดแกก็ถามคำนั้นอยู่
แก้วคนบ่มักเว้ามา
ตอบอยู่
อืม
ถือสตาจังไดบุนี่จังว่า
ใครตั่วเว้านำอยู่
เฮ้ยละ
ว่าเออเว้าบ่น้อ
ถ้ามันออกตัวนี้อีหลาได้เค้กแล้ว เอาอยากได้เค้กรูปหยังลูก
โรชา
เจ้าใช่
โรซ่า
เอลซ่าเค้กเอลซ่า
โตเอลซ่า
จังได๋รู้จัก
อืม
โอ้อยากได้เอ
ฮอดจั่งซั้น
โอ้ยเอล
ลซ่า
อืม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 
ซ่า บอกตัวเดียวเนาะ
อืมวันที่สิบแปดที่หลังเลขออกตัวนี่
อันเลขออกแล้วก็วันเกิดเพิ่นเลยน่ะ
แม่นเลข เลขออกแล้วกับวันเกิดเพิ่นเด้อ
โอ้แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อวันเกิดนี่วันเกิดวันที่สิบแปดนี่อย่าลืมเด้อแต่ว่าน้อง
วันเกิดน้องนี่ เนาะ
จั่งใดคือสิว่าวันที่สิบแปดสิเอาให้จัง
ก็ให้ตน
ผู้ใดเป็นผู้ว่าลูกหล้า
อืมมันว่าเลขออกแล้ว วันที่สิบหกกันบ่วันที่อันนี้มันก็เอาจริงจังของมันตัว
อือ
อ๋อเว้า
ฮอดวันเกิดมันเนาะ
คือว่าสิเอาให้ดังเลยคือว่าซั้นคือว่าจั่งใดเกาะ
เพิ่นว่าจั่งซั้นตัว
เว้าคือผู้ใหญ่เนาะ
อืม
งวดนี้สิดังเลยอั่นใส่วันเกิดนัดเลย
บ่ อ๋อ
อืม
โอ้ยตอนนี้กระดังแล้วนี่หลายอันดอกหาหกงวดแล้วเนาะ
อืม
อืม
ต่อๆกันมานี่
แล้วเขาได้ ผู้ซุมเขาถูกเขาได้อันอิหยังให้บ่
บ่ทันมี
บ่ได้ซื้อขนมข้าวต้มมาให้กินแหน่บ่
ให้ผู้ละ 20บาท
โอ้ เออน่ะดีแล้วล่ะได้ตั้ง
อืมอืม
แต่ว่าก็ดีเพราะว่าบ่ให้มันเป็นหยังอะนะเพราะ
20บาทดีแล้ว
เออ
ว่าคันบ่นี่มันก็ซุ่มมัน
เออ
มันปวดหัวเจ็บท้องบ่เซา
เออ
อาการของมัน
โอ้
อืม
โอ้
คันเลขออกแล้วมีแต่น้อมันสิว่าสิว่าเลย
เออ
อืม
นี่คือว่ามิดดาบสั่งก็บ่ให้เงิน เพิ่นขอเวลาว่าให้งวดหน้าก่อนเอาเด้อหลานนะ
อืม
อืม
ค่อยซื้อนมมาให้
เออ
อืม
งวดก็ว่าบ่ให้แม่นบ่
อ๋อ
อืม
อืม
วันเกิดเด้อสิให้
อืม
อืม
โอ้ลูกน้องคือเป็นซั่นเนาะ
อื
เออ
บ่
เออ
เอิ้นเพิ่นแหม
ม
บ่
โอ้ยคือว่าจั่งซั้นเนาะเพิ่นเป็น
เออ
เว้าน่ะเว้า
นายดอกก็ตามว่า
เออ
หน้าตาบ่ยิ้ม
ซั่นเว้าจั่งซี้แหล้วเว้าหน้าซื่อๆจั่งซี้แหละ
เออ ลูกน้องก็เปลี่ยนสีเนาะติ
เออคือเป็นสิคือตัวแท้เนาะ
อ้ายนี่ล่ะสิได้เค้กเอลซ่าบัดนี้
บัดนี้ผู้ผู้ยายได้ว่าเดี๋ยวงวดหน้าบ่ต้องทำบุญต้องให้เด้อให้คือเก่าเพิ่นมาถามว่า
อื
โอ
อืม
ต้องว่าทำบุญ
้
ม
เนาะซั่น
อืม
เพิ่นว่าได้เลขก็ขี่แย่งๆมาหาเพิ่นนี่บัดนี้บ่สั่งซื้อเลขเด้อได้มาอีกแล้ว
อืม อืม
อุ๊ย
พี่น้อยบอกแล้ว
อุ๊ย
คนบ่เชื่อจั่งซี้ล่ะแต่ว่า
หลายอย่าง
อืม
ออกมาเป็นของมันนั่น
บ่
อืม
เพิ่นผู้ใดก็เน็ตใส่เน็ตใส่ล้นแล้ว
คุณคุณแม่ถือน้ำน้องบ่นี่
อืม
ถูกอยู่ถูกสองงวดเพราะบ่ค่อยเล่นเลข
ค่ะ อืมถือสองงวด
อืม
บ่ค่อยสนใจเนาะมันบอกกับหัวคนจั่งซี้ล่ะ
โอ้
อืม
ครับผม
บ่ค่อยมักเลข
บัดออกมาแม่อืม
อ๋อ
คนทุกข์คนลำบากเนาะ
อีหล่าบอกเลขถูกๆจัก3 4 5งวดนี่ก็รวยจนตัวพ่อแม่ก็ได้
ยาก อืม
ได้มาอยู่บ้านอยู่ช่อง
บ่แม่นแม่บ่เป็นคนจั่งซั้นมันว่า
ฮะอ๋อโอเค
ผู้ชายนี่มัก
บ่
รู้จักฮอดร้อยเต็มร้อยบัดนี้
อืม
เป็นจั่งซั้นกันถามแล้วก็ตอบคำนั้นบ่ปรับ
อืม อืมเอาเอาจั่งซั้นตัวบัดนี้เนาะ
ตามเบิด
เดี๋ยวจั่งใดกัน ปกติเขาเรียนไปแล้วนี่
เข้าปหนึ่งแล้วนี่
โอ้ เขาอยู่ปหนึ่ง
เขียนชื่อเป็นเขียนหยังเป็นทุกอย่างแล้วนี่
โอ้
ตัวบ่ได้นี่
คันบ่คันเว้าพื้นว่านั่นนี่ก็บ่น่าแกสิมีจินตนาการไปปานนั้นมันบ่แม่นเนาะ
มันปองอยู่
แกต้องรู้ต้องเห็นแกต้องอิหยังจักอย่าง
ตั้งลูกมาจั่งซั้นเลย บ่ได้บอก
อืม
แล้วเราก็บ่สอบ่ซักว่าเลขมาจั่งซั้นซี้บ่บ่สอเลย
อืม คันว่าแกสิเว้าเล่นไปน่ะว่าบ่ก็บ่น่าสิมีจินตนาการปานนั้น
แล้วแต่สิบอก ไปโลด แต่ว่าเลขออกแล้วบ่เกิน
บ่แล้ว อยู่ซื่อตัวเด็กน้อยส่ำ
อืม
บ่เกินห้ามื้อหกมื้อมันสิบอกมาโลดฮอดวันกลายวันที่สิบถึงสิบเอ็ดถึงสิบสอง
นี้เนาะ
อืม
มั่วเลขสิออก
อืม
แล้วเลขก็เลยย้ายโลด
อืม
อืม
โอ้ย ตัวได้ถอนดอกแม่นของมันออกมา
ครับผม
หมู่เขาเจ้าก็ซื้อนำคนเนาะ
อืม
เลขคู่ใดเลขอีนัดเพิ่นว่าเขาอีบานมันถือ
อืม
ก็บ้านเราก็สิซื้อ20บาท30บาท 50บาทนี่ล่ะเนาะ
ทุกงวดเนาะ เออเท่านั้นเพิ่นบ่ซื้อหลายซื้อเท่านั้น
ครับผม
อืม
ถือสิทุกคนอะไรก็ได้
เอา
อืม
ให้ชัดเจนเนาะ
ก็ตาม
ได้แล้วตัวเลขก็ได้
ตามดวงไผดวงมันเนาะ
อืม
อืม
เอาอีหลาถือนี่ไว้ให้แหน่เด้ออีหลาเด้อเอาถือนี่ไว้ให้แหน่เออถือโชว์ถือโชว์ลูก
เอาถือลูกถือ ถือขึ้นสูงๆลูกหล่ะสิให้ได้เห็นในกล้องยกขึ้นอีกลูก
ถือโชว์เออนี่บ่อย่าบังหน้าเจ้าของเงี้ยน่ะ
อย่าบังหน้า
ยกขึ้น
เอาเอาหน้าตัวเองนำลูก
งับลงเออ
เอาบังมั่งสิลูกเออ
ยกขึ้น เออ
ถือเยี่ยมอืมเอา
เอาคือหน้าเข่งก่อน
เอายิ้มแล้ว ยิ้มแล้วเอา
เอาเยี่ยมอีหลาเดี๋ยวถ่ายรูปให้สอง
เออ
สาม
โอ๊ยมันติดกล้องยายน้อย มันเอียงด้วยแหละ เอา
หอมเลยอะ
อืม
อืม
เออ
ก็เห็นเหมือนเดิม
เอาเห็นเห็นหน้าหลาน
อืม
มันก็ติดกล้องไง
บัดนี้ล่ะอีหล่าจะได้เค้ก
เดี๋ยวให้อย่าพึ่งนะหนู เดี๋ยวให้กล้องตัวนั้นออกก่อน เพราะว่าอันนี้มันมันคีกันเนี่ยแต่ละเอาจึ้ง
อะโอเค เอาเอาอันนี้ให้ค่าขนมมีหลาน
จึ้งให้นะนะพันจึ้งซูมมาใกล้ๆนะจึ้งให้นะใกล้ๆ
นะ โอ้ก็ส่ำนี้